สวัสดีครับ พบกับเรา SHIRO MOE GAME นะครับ มันอัดจังวะ อัดแล้วดิ
อ่านแล้ว
ทำไม
ก็เป็นการเปิด เปิด TD ที่ได้ช้ากว่าเพื่อน VTD แต่ว่าเราได้ทำการ mark การ์ดไว้เรียบร้อยแล้วว่าเราได้อะไรกันบ้าง
ผมไม่ผมไม่รู้ว่าผมดูไม่เป็น
ไม่รู้ครับผมไม่รู้ครับ
อันนี้ฮะอันนี้เขียนว่า G G B ป่ะ
อ่า
กิฟบัตเตอร์เบด
เหรอ ขายครับ
นี่
คุณรู้สึกไงครับ คุณไม่ไม่
ขายขาย ขายครับ
อันนี้ฮะ หลังกล่องได้โอเวอร์ลอด
คุณรู้สึกไงครับ กับการที่ไมเทิร์นขาย
โอเวอร์ลอดที่เป็น original
ขายอะไรวะ
ขายกิฟต์ไปแล้วอะครับ
ขายกิฟต์ Excel นะ
โปรเทคด้วยไอ้สัตว์
ก็ปล่อยไปเถอะ ยังไงเราจะเอาลายเซ็น เราไม่ได้เอากิฟต์กากๆอย่างนั้น
ลายเส้น
ขาย
ไม่
เก็บ เก็บไว้ขายครับ
ไม่ ไม่เหมือนพูดแบบว่าเก็บเปล่ามึงขาย
ไม่เราเอาแค่ art
มีคัตเตอร์อีกอันหนึ่งไหม
มีมีมีแต่ให้ให้ท่านแกะก็ได้ มันจะได้ไม่เป็นกูเอ้ยไม่กูมีอันเดียว
ไม่ต้อง ไม่ต้องมองนะ มึงดูเล็บกู
โห
อืม
ตุ้นนะตุ้นอะคือต้องบอกว่า เอ้ยเดี๋ยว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 เพื่อนไม่ตรงนี่นี่
สนามใหม่ เหมือนเดิมเป๊ะ
เปลี่ยนแค่ฟอนต์ปะ
ไม่ เหมือนเดิมเป๊ะ
ฟอนต์ก็เหมือนเดิม
อ้าวไหนบอกจะแก้อะ
เนี่ยคีดอสแตนฮิล
เป็นฮิว
หันหันหันให้มันดู คิดอแต่นี่ไหนว่าจะเปลี่ยนเป็นฟอนต์ทิกเกอร์
อ่า อ่าแล้วนี่
อุ้ยมึงมึงก้มมึงเอามือลงมาเอง
โดนปะ
มือโดน
โอ้ยเหี้ย
ไหน
ขูดขูด
ยกคูดิอุ้ย
โอ้ย เลือด อันนี้ก็ยังเป็น G Zone อะไรเหมือนเดิม
โอ้ย
ยังไม่ได้แก้อะไร
ไหนใครบอกแก้วะ
ก็ไทยมันบอกแก้อะ
ไอ้เหี้ยแก้ที่เหมือนไม่ได้แก้
คือคือมันเชื่อ
เพลงใหม่เกสโนวาดีกว่า
คือคือมันเชื่อถือมันไม่ได้อะนี่ O R O แปลว่า original Overlord เป็นการ
ห่วย
mark การ์ดไว้เพราะว่าในกลุ่มเรามีคนมีไซคอเรียอยู่แต่ว่าไซคอเรียของห้าสิบห้าสิบ
ใคร ไม่ต้องถาม
ลองดูได้ตรงไหม
ตรงปะ
แต่เห็นเหมือนไม่มีกิฟกิฟไม่เหมือนกลุ่มเราไม่ได้กิฟโอเวอร์ลอด
อ๋อลืมลืมลืมไป เขาแปะอันนี้มาด้วย กูก็ดึงก็เต็มที่เลยเฮีย
หน้านี่ฟ้าจริงๆไอ้เหี้ยแม่ง
ไม่แล้วแล้วแล้วสองชั้นนะนะประเด็น
สองชั้นด้วย
อืม
ไหนไหน
เนี่ยเป็นอันนี้ชั้นหนึ่งแล้วก็มีติดอยู่เนี่ยชั้นหนึ่ง
เนี่ย
นี่ O R O แปลว่า Original Overlord จะได้ตามที่ไซคอเรียบอกไว้ไหม เราก็ต้องดูกันนะฮะ
มองมา มองมาเทลบอย
ให้มันแกะยากเขาไว้ ใบหลังมันจะเป็นแนะนำใช่ไหม
จำไม่ได้
เห็นเห็นไหมเนี่ย
น่าจะแนะนำมั้ง
อ๋อนี่
น่า มันเป็นเลยไหมเหรอ
ใช่ไหม ได้กิฟต์บัตเตอร์เบด
อืม ยังว่าอยู่ว่าได้เลย
ชั้น ชั้นนี้ก็เหมือนเดิมฮะบัตเตอร์เบดก็จะมีสองอาร์ต
ครับ
สองอันอืม
อันเลนมังกรง่อยๆ ตัวเริ่ม
ก็นะไลท์จั่ว
มีใส่ก็ใส่ไปเถอะ
เขาหนึ่งเลสเรียกาศสองใบบวกห้าพันฮะ
นี่ไง Original Overlord เป็นไง แม่นไหมไซคอเรีย ข้างหลังก็เป็นกิฟอ๋อ กิฟธรรมดา แต่ว่ามีกิฟ art ใบหนึ่ง ฉะนั้น original แพงกว่า กิฟแน่นอน ถ้าเป็นสภาพนี้
เพราะว่ากิฟโอ้โห พีจีคุณบอกคุณจะเล่นจิวไหน คุณไม่ต้องขอผมแล้ว มี
สี่ใบ
PG ต้องเป็น PG ดอ ไม่ใช่ PG ตัวนี้
อ๋อหมายถึงคุณจะขอ PG ดอผม
ใช่ครับ
อันนี้นะครับก็คือ
นะฮะอันนั้น
สูตรสูตรแกงที่เขาแกงผมมา
อันนี้
ครับ
Original Blaster Blade เราจะมาดูว่าตรงกันไหม
อ่ะก็
แต่ว่าไซคอเรียไม่ไม่เคยพลาดนะครับ
ก็ใน
ได้ Original Blaster Blade
ใน deck ก็จะเป็นมี Blaster Blade สามใบสามใบนะ
เพื่อให้ซื้อสองกล่อง
นี่ไงสามใบ
สาม art ปะ
สามอัน
สามอาร์ต
ก็สอง art แต่ว่าปล่อยไป
อันนั้นฟอยล์ใบหนึ่งอืมได้เลยครับ
อันนี้ก็เป็น Original Overlord ถามว่าทำไมถึงรู้ไม่ต้องบอกครับ มีไซคอเรีย
ของ
เป็นไง Original Overlord คือแบบเปิดเปิดแบบรู้กันอยู่แล้วอะ
ได้แกนสล็อตนี่ร้องไห้เลย ดีใจเหรอ่ะ
เปล่า
เสียใจอะ
เควียงทิ้ง
ไม่เฟียงไม่ไม่เฟียง
คือ อะไรนะตอนออกมาใหม่ๆ หาซื้อกันแทบตาย ออกยาก
ปัจจุบันอะ
ไอสัตว์แถมหลังกล้อง คือเขาเรียกว่าไง
ฟึบเป็นไง กิฟบัตเตอร์เบดนี่ GB ไปทุกอันดูไม่เคยพลาด
เขา เขาเขาออกกฎการแข่งเพื่อให้อวย ให้อวยกับไอ้นี่อยู่แล้ว
แกนสล็อตไงไออันอันนี้เป็นอะไรนะ หลังกองตรงไหม
OB
GB
OB
O B O แล้วขีด B เฉย
ไม่ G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  B เป็นว่า
อ๋ออันนี้ GB
กิฟกิฟบัตเตอร์เบดตัวนั้นอะ
อ่า GB สองอันเลย <laughs> GB สอง อันนี่อ่ะ
O R O Original Overlord
ๆ ไม่ตอนแรกมันเป็น R O O แล้วมี
กูเขียนผิด เขียนผิด
เหี้ยขีด
เป็นเป็น เป็นอะไรนะ เป็น O R O แปลว่าเป็น Original Overlord
อืม
คือแบบไซโคเรียในกลุ่มเรานะครับ ไม่เคยพลาด
อ๋อกิฟต์บัตเตอร์เบดสองใบ นอกนั้นเหมือนเดิม ค่อยดู
ถ้าจำไม่ผิดกิฟนี่สามารถเขียนอะไรลงไปได้นะ เขียนอวยพรมันเกิดเขียนคำคมเด็ดๆ
เขียนฟักอยู่ด้วยนะ
เออเออเออ
ผมกรีดไว้สองด้านยังไม่ได้กรีด
อ่ะ ไอ้เหี้ยมันก็ยังไม่เปลี่ยนเหมือนเดิมอะ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม ตอนแรกมันบอกว่าจะทำใหม่ให้ดีขึ้น
นี่ขนาดนี่ขนาดเลื่อนจำหน่ายนะ ไม่ได้เออนี่ขนาดเลื่อนจำหน่ายนะ
โลกเลื่อนนี่สัตว์
มันเลื่อนไปใส่แกสล็อต
เพิ่มอัตราเรทยากให้เข้าไปอีก
อันอันนึงแปะติด อันนี้แปะแปะไม่ติดดึงออกได้เลย
ธรรมดางานเขา QC ดีจัด
ทุบแม่งเลยสัตว์
เห็นไหม
original
Original Overlord อันนี้เป็น O ก็ Original Overlord
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นกิฟต์ผมก็หลอก
Original Overlord ไม่ได้กิฟ Overlord Foil นะฮะ รู้สึกว่า Original น่าจะแพงกว่า คิดคิดเหมือนกันไหม Original กับกิฟอะ Original น่าจะแพงกว่าเนาะ
original อยู่แล้ว ยืน art ยืน
ก็
art นี้อะไรเงี้ย
ก็ไม่มีอะไรมาก คลิปนี้ก็มีแค่นี้ละ บวกกันเลยไหม
นะ
เดี๋ยวถ่ายคลิปต่อบวกกันเลยไหม
บวก
บุกไป
ยังไม่ยังไม่รู้เลยเล่นไง ยังไม่ใส่ sleeve เลย
เฮ้ย TD สองกล่องตบกันปะล่ะ คุณจะเล่น Overlord หรือคุณจะเล่นบัตเตอร์เบดพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็เปิดเล่นๆ ยังไงเรายังไงก็รู้หลังกล่องก่อนเปิดอยู่แล้ว